เรียกร้องว่าเพื่อให้ความสง่างามของมหิดลยังมีอยู่ ตามที่โฆษณาว่าเป็นปัญญาของแผ่นดินเนี่ยอธิการรัชตะท่านน่าจะเว้นวรรคนะครับตำแหน่งอธิการบดี เมื่อท่านหมดภาระในตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วเนี่ย สังคมของมหิดลผมเชื่ออย่างยิ่งเลยว่ายินดีต้อนรับท่านอธิการรัชตะกลับมาดำรงตำแหน่งแน่นอน
มีรายงานว่าผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในครั้งแรกคือนายแพทย์อุดมคชินทรคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชส่วนนายแพทย์รัชตะได้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช สุดท้ายมีการผลักดันให้นายแพทย์รัชตะเป็นรัฐมนตรีนายแพทย์รัชตะจึงต้องลาออกจากการเป็นสนชนะฮะก็ผมว่าทางคุณเอกชัยก็เป็นห่วงแหละว่านั่งสองตำแหน่งอยากให้ทำงานเต็มที่มากกว่า
ใช่แล้ว อืม ใช่จะสามารถทำงานเต็มที่ได้หรือเปล่านะคะมาดูกันที่จับกระแสสื่อนะคะเซียนการเมืองระดับมังกรก็เชื่อว่าศูนย์อำนาจอย่างคสช.จะไม่ปล่อยอำนาจทิ้งไปเลยหลังจัดรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็มีการทาบทามระดมนักการเมืองพร้อมเตรียมพระตั้งนักพรรคนักการเมืองนะคะต่อท่ออำนาจเอาไว้ล่วงหน้าแล้วแต่ก็ฟันธงว่าจะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งชะตากรรมจะไม่แตกต่างจากพรรคสามัคคีธรรมในอดีตติดตามได้จากจับกระแสสื่อค่ะ
จับกระแสสื่อ จับกระแสสื่อวันนี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสกู๊ปสับรางวันอาทิตย์โดยลิขิตจงสกุลเรื่องอำนาจที่เย้ายวนใจ ประยุทธ์หนึ่งเดินหน้าบริหารประเทศเต็มตัวจะไปได้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับฝีมือ ถามมาก็ตอบไปคสช.จะต่ออำนาจหรือไม่เท่าที่เห็นและเป็นอยู่ในทางลับกำลังปั้นแต่งเดินเครื่องกันแล้ว ข่าวเขย่าขวดสุดสัปดาห์นี้รัฐบาลประยุทธ์หนึ่งคงเดินหน้าบริหารประเทศอย่างเต็มตัวเมื่อได้แถลงนโยบายต่อสนช.เรียบร้อยไปแล้ว ถือว่าเป็นการนับหนึ่งเพื่อชาติบ้านเมืองก็ว่าได้ที่ผ่านมาแม้คสช.จะจัดการกับการแก้ปัญหาประเทศจนทำให้เกิดความสงบสุขมา รวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทำให้ประชาชนรู้สึกพอใจ ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้าคสช.จึงโดดเด่นขึ้นมาทันที แต่จากนี้ไป จะเป็นการพิสูจน์ฝีมือว่ามีความสามารถที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าไปข้างหน้าได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะพูดได้ว่าต้องเผชิญกับความเป็นจริงไม่ใช่แค่ว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่พูดมาตลอดแต่ผลงานเท่านั้นจะเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความเป็นจริง หากไม่เป็นไปตามนั้นความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นย่อมมีผลต่อประเทศอย่างใหญ่หลวงเพราะรู้กันดีว่ากลุ่มอำนาจเก่าที่รอคอยอยู่นั้นก็รอจังหวะนี้อย่างที่รู้กันอยู่ แม้ว่าคสช.จะประกาศยืนยันว่าขอเวลาอีกหนึ่งปีเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งตามรถแมพขั้นที่สามในห้วงขั้นที่สองนี่แหละสำคัญที่สุด ถึงวันนี้ คงยืนยันไม่ได้ว่าคสช.โดยรัฐบาลสีเขียวนี้จะอยู่ตามกำหนด หรืออาจจะขยายเวลาต่อไป เพราะเงื่อนไขจะอยู่ที่สถานการณ์ที่รออยู่ข้างหน้าซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จับทิศทางการปฏิรูปการเมืองของสปช.ที่จะต้องกำหนดกฎกติกาการเมืองกันใหม่นั้นจะออกมาในรูปใด อย่างเช่นว่าจะแยกอำนาจนิติบัญญัติกับบริหารออกจากกันอย่างชัดเจนก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่ดูเหมือนก็ต้องดูว่าจะถอดรูปออกมาอย่างไร นั่นคือสิ่งที่นักการเมืองกำลังรอคอยผลจากการปฏิรูป หรือที่พูดกันมากว่ามีแนวคิดหรือความพยายามที่จะให้พรรคการเมืองใหญ่สองพรรคต้องลดบทบาทเพื่อให้พรรคการเมืองใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมามีบทบาทและเป็นพรรคการเมืองใหญ่แทน แน่นอนว่าแม้ผลการปฏิรูปยังไม่เห็นหน้าเห็นตาว่าจะออกมาในรูปแบบใดแต่ก็มีความเคลื่อนไหวในทางลับว่ามีการทาบทามมีการเตรียมการเพื่อตั้งพรรคกันแล้ว ใครเป็นใครกันบ้างต้องติดตามกันต่อไป ถามว่าศูนย์อำนาจอย่างคสช.จะปล่อยอำนาจทิ้งไปเลยหลังจากจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่แล้วเสร็จจากนั้นก็ให้มีการเลือกตั้ง คำตอบก็คือไม่ทิ้งแน่ เพราะมีความเคลื่อนไหวให้เห็นกันบ้างแล้วแต่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่จะเป็นบรรดาคนรอบข้างระดับพี่เพื่อนน้องนั่นแหละที่เกาะเกี่ยวกับนักการเมืองหลายระดับ พูดถึงเรื่องนี้แล้วคิดไปถึงพรรคสามัคคีธรรมสมัยที่รสช.เข้ามาทำการยึดอำนาจและจะต่อท่ออำนาจต่อไปด้วยการรวบรวมบรรดานักการเมืองได้จำนวนมาก มีชื่อณรงค์วงศ์วรรณเป็นหัวหน้าพรรคและชนะการเลือกตั้งด้วย แต่หัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมีบัญชีดำจากสหรัฐอเมริกา และแม้จะเปลี่ยนคนใหม่ก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแบบรอเกอร์มาแล้ว ว่ากันว่าศูนย์อำนาจยุคนั้นก็เสียเงินให้กับบรรดานักการเมืองเสือสิงห์กระทิงแรดไปไม่น้อยสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย นักการเมืองระดับมังกรคนหนึ่งได้แอบกระซิบว่าหากคสช.คิดจะตั้งพรรคการเมืองจริงขอให้ดูพรรคสามัคคีธรรมเป็นตัวอย่างก็แล้วกันเพราะมีแต่เจ๊งกับเจ็บเท่านั้น วันนี้ประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมอยู่ภายใต้การนำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่หลายๆสื่อหลายๆสำนักเองรวมถึงคนทั่วไปเองก็มีการคาดการณ์ว่าหลังจากรัฐบาลชุดนี้จะเป็นชุดไหน
ค่ะ อืม
ก็มีการวิเคราะห์วิจารณ์กันต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็ติดตามกันต่อไปช่วงนี้จะพักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาตามต่อเรื่องนี้เพราะนักวิเคราะห์ชาวอเมริกันมีการออกบอกแล้วครับว่าอยากให้สหรัฐนั้นลดการพึ่งพาประเทศไทยให้น้อยลงเพราะเขาไม่มั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่เกินวาระหรือเปล่ารวมทั้งข่าวอื่นนะฮะช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะกลับเข้ามาติดตามช่วงที่สองของห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำกันต่อนะคะช่วงนี้ค่ะไปติดตามนักวิเคราะห์นะคะก็แนะสหรัฐให้ลดการพึ่งพาไทยค่ะ นักวิเคราะห์ชาวอเมริกันนะคะก็แนะให้สหรัฐลดการพึ่งพาประเทศไทยนะคะเนื่องมาจากว่าคาดการณ์นะคะว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่นานเกินกว่ากำหนดค่ะนายโจชัวเคอรันชิลนะคะนักวิเคราะห์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชาวอเมริกันเขียนแสดงความเห็นในบล็อก Council on Foreign Relations โดยบอกว่าประเด็นแรกที่ต้องพิจารณาคือรัฐบาลทหารภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่าจะอยู่นานกว่าที่คิดเขาเชื่อว่าต่อไปรัฐบาลทหารจะใช้มาตรการต่อฝ่ายต่อต้านที่แรงขึ้นเพราะนอกจากเศรษฐกิจจะดีขึ้นแล้วที่ผ่านมาประเทศอาเซียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะตำหนิทหารมากนักปัญหาของสหรัฐก็คือไทยเป็นพันธมิตรยาวนานสหรัฐควรจะทำอย่างไรในกรณีนี้เขาชี้ว่าทหารไทยรวมทั้งกลุ่มคนมีอำนาจของไทยอาจจะพูดจาขึงขังใส่อเมริกาหรือทำท่าจะหันไปซบจีนมากขึ้นแต่ในความเป็นจริงไทยก็ยังต้องพึ่งพาสหรัฐและยุโรปอยู่ดีในเรื่องของอาวุธการอบรมและในแง่ความสัมพันธ์ทางการทูตการที่เศรษฐกิจของไทยขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวและการส่งออกอย่างมากทำให้ไทยต้องถูกบีบโดยธรรมชาติโดยตอบสนองนโยบายของประเทศอย่างสหรัฐยุโรปรวมทั้งญี่ปุ่นและคงนานอีกกว่าและคงจะนานนะคะกว่าที่การลงทุนของจีนจะไปแทนที่การลงทุนของกลุ่มประเทศเหล่านี้ นักวิเคราะห์รายนี้นะคะยังบอกว่าแม้สหรัฐกับยุโรปได้ออกมาตรการกับไทยหลังการทำรัฐประหารในกรณีของสหรัฐรวมไปถึงการตัดความช่วยเหลือบางอย่างด้านการทหารยุโรประงับการลงนามในข้อตกลงการค้าเสรีไว้ก่อนแต่มาตรการเหล่านี้ยังไม่ต่างกับการทำรัฐประหารหนก่อนๆคือเสมือนว่าในเวลาอีกไม่นานเหตุการณ์จะคืนสู่ภาวะปกติ เช่นมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐบางคนผลักดันให้กลับไปเตรียมงานซ้อมรบคอบบ้าโกลปีหน้าโดยอ้างว่าไทยเป็นพันธมิตรเก่าแก่สำคัญทั้งในเรื่องของการรับมือการต่อต้านการก่อการร้ายและยาเสพติดเขาบอกว่าความคิดแบบนี้มีพื้นฐานที่ผิดเพราะดูจากสภาพการไทยน่าจะยังอยู่ในสภาพไร้เสถียรภาพไปอีกนานภายใต้การปกครองของทหารคนที่ต่อต้านจะไม่เงียบตลอดไป เขายังบอกอีกนะคะว่าแทนที่จะคิดว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติสหรัฐควรเตรียมถอนงานออกจากไทยไปอย่างบางประเทศใกล้เคียงจะดีกว่าแทนที่จะต้องพึ่งพิงไทยอย่างมากอย่างที่เป็นมา พันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กล่าวว่าได้ทำความเข้าใจจากทางการทูตทั้งสหรัฐและ อี ยู ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในภูมิภาคมีความเข้าใจและเป็นกำลังใจให้คสช.รวมทั้งมองเป้าประสงค์ที่คสช.ต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาไม่ได้มองในแง่ของการยึดอำนาจ กระทรวงการต่างประเทศได้ประสานกับทั้งสองฝ่ายในทุกช่องทางรวมทั้งการสื่อสารกันแบบไม่เป็นทางการซึ่งกองทัพได้พบหารือกับเอกอัครราชทูตสหรัฐเป็นระยะแต่คสช.มีความเข้าใจถึงข้อจำกัดในการแสดงออกอย่างเป็นทางการและธรรมเนียมปฏิบัติที่เป็นรูปแบบที่สหรัฐและยุโรปต้องปฏิบัติค่ะ
ดูแล้วก็เหมือนกับความมั่นใจหรือไม่มั่นใจในสหรัฐถึงไทยเนี่ยนะครับ
อืม
คำหนึ่งที่เมื่อกี้คุณพิชาแจ้งไปคือคำว่าไร้เสถียรภาพ
ไร้เสถียรภาพ
ถือว่าเขาให้ความสำคัญมากจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐเองวิจารณ์เราตั้งแต่ช่วงที่มีปัญหาแล้วในการเมืองบ้านเราเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว
ถูกต้องจนมาวันนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะมีรัฐบาลแล้วก็ตามแต่แน่นอนว่าวาระการดำรงตำแหน่งเนี่ยนะฮะว่าจะยาวนานขนาดไหนจะทำได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือยังไม่มั่นใจ
ค่ะ ไม่มั่นใจเลย
แล้วสหรัฐนี่คือเขาก็ครองทั้งความเป็นเศรษฐกิจนะเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ความเป็นที่หนึ่งด้วย
ถูกต้องฮะก็เรียกว่าต้องรักษาความสัมพันธ์ให้ดีกับอเมริกาในระยะยาวเนี่ยนะครับมาต่อกันที่รัฐบาลประยุทธ์หนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเดินหน้าทำงานอย่างเต็มตัวท่ามกลางความคิดความหวังของประชาชนนะครับด้วยเรื่องอำนาจที่เบ็ดเสร็จตอนนี้อยู่ในมือเต็มๆแล้วนะครับจะปฏิรูปประเทศให้สำเร็จได้จากนี้ไปจึงต้องรอดูครับว่าจะสามารถทำได้สำเร็จหรือว่าล้มเหลวถ้าล้มเหลวเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวติดตามได้ในจับกระแสสื่อครับ
ค่ะ จับกระแสสื่อวันนี้จากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่สิบสองโดยจำลองดอกปิกเรื่องรอดูฝีมือบิ๊กตู่ รัฐบาลแถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับต่อแต่นี้โครงสร้างการปกครองประเทศคล้ายรูปแบบบ้านเมืองยุคเป็นปกติมากขึ้นมีฝ่ายบริหารมีฝ่ายนิติบัญญัติเพียงแต่เป็นรัฐบาลจากการแต่งตั้งและสภามาจากแต่งตั้งของผู้กำกับคนเดียว งานในฝ่ายนิติบัญญัตินอกจากมีสภาสนชแล้ว เดือนตุลาคมนี้จะมีสภาปฏิรูปแห่งชาติสองร้อยห้าสิบคนเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญตามลำดับดูผิวเผินคล้ายกับสำคัญต่อประเทศอย่างยิ่งเนื่องจากจะมีการปฏิรูปด้านต่างๆวางรากฐานออกแบบกติกาการปกครองประเทศใหม่ทั้งหมดแต่แท้ที่จริงแล้วงานสองเสานี้มองข้ามละเลยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ มีความหมายเกี่ยวข้องเชื่อมโยงเหมือนคนละเรื่องเดียวกันต่อไปงานบริหารราชการจะเป็นเหมือนใบอนุญาตเบิกทางฝ่ายนิติบัญญัติให้ทำอะไรต่อมีอะไรแม้แต่กฎหมายแม่บทปกครองประเทศฉบับเข้มข้นตามแนวทางที่วางไว้ได้ง่ายขึ้น หากงานบริหารประสบความสำเร็จตามเป้าหมายประชาชนพึงพอใจฝีมือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การได้รับการยอมรับนี้ย่อมมีมูลค่าสูงในทางการเมืองเท่ากับเป็นการเพิ่มต้นทุนบิ๊กตู่ให้สูงขึ้น เมื่อต้นทุนสูงความชอบธรรมก็มีมากขึ้นในทางตรงกันข้ามหากบริหารไม่ได้เรื่องเสียแล้วจะมีอะไรเป็นหลักประกันสภาพย่อมไม่ต่างจากบุคคลล้มละลายถือธงนำปฏิรูป ไม่มีทางทำได้โดยง่ายและราบรื่นการบริหารประเทศแม้เพียงปีเศษจึงเป็นเดิมพันใหญ่จะเสียของทั้งหมดหรือไม่บางทีอาจขึ้นอยู่กับตรงนี้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาจากการรัฐประหารสภาต่างๆมาจากการแต่งตั้งการมีที่มาจากแหล่งเดียวกันฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติคือเสียงเดียวกันมีเครื่องไม้เครื่องมือการบริหารจัดการพรั่งพร้อมเป็นจุดแข็งของระบบนี้ รัฐบาลทหารไม่ต้องหวาดหวั่นการชุมนุมเคลื่อนไหวต่อต้านตามท้องถนนปิดทำเนียบปิดสภาไปจนถึงชัตดาวน์ประเทศกดดันไม่ต้องเสียเวลาตอบคำถามฝ่ายค้านชี้แจงองค์กรอิสระต่อสู้คดีความแก้ต่างการผลักดันออกกฎหมายมาเป็นเครื่องมือทำงานยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเรื่องที่บิ๊กตู่ออกมาปราบให้หยุดโดยเปิดเผย